ใจหักได้ไงเนี่ย เฮ้ย
ก้าวลงมา บันไดหักถือว่าเป็นลางไม่ดี
ไม่ดีนะเนี่ยโบราณเขาทักเอาไว้ถ้าบันไดหัก เป็นลางบอกเหตุ ว่าจะมีเรื่องอะไรอ่ะ นึกก่อน อ๋อ ฉลากฉลาก ยังอยู่ ขอดูอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อความชัวร์ จะได้
ทาราจึงเปิดฉลากว้าย มีคำว่าผัวอยู่ในฉลากแย่แล้ว ทำยังไงดี
มันมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย
เดิน
มันมีแค่อันเดียว ก่อนนอนดูแล้วมันยังไม่มีเลยตายตายแบบนี้ตายแน่ๆเลย ไงดี เนี่ย
โอ้โห ลิเกมีดูนาฬิกาข้อมือด้วย
ยังพอมีเวลาอยู่ไปหายอดรักก่อนดีกว่าเรา
แต่แล้วเขาก็ บินไปแบบซุปเปอร์แมนสู้
เขา จึงเปิดฉลากดูครับท่านผู้ชมเฮ้ยป้าบรอด โล่งอกครับไม่มีคำว่าผัวปัดที่หลับที่นอนหวังที่จะพักผ่อนพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าเขาปัดที่นอนปุ๊บเขาก็เลยนอนข้างเตียง จะปัดเพื่ออะไร หลับสนิทครับมาแล้วครับ เจ้าทารา ย่างกายเข้ามา ในคราบของแดร็กคูล่า มาแล้วครับ มาถึงหน้าห้องของยอดรัก
ไม่รู้จะทำยังไงดี แต่เราไม่ได้ทำไง ไอ้ยอดรักมันอาจจะทำก็ได้ ให้มันช่วย
แล้วก็เข้าไปเลยครับท่านผู้ชมเฮ้ย
เปิดประตูด้วย
โอ้โหตรงเข้าไปเลยประตูไอ้หนู
ประตู
ย้อนหลังมาเปิดประตูหน่อยรีเพย์ใหม่ตุ๊ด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 ว้าว ต้องเปิดประตูครับลิเกต้องละเอียดละอ่อน แล้วก็เปิดกด ลิฟต์ไปก่อนหนึ่งที ลิฟต์มาแล้วติ๊งดองเข้าไปครับ ประตูแรกคือลิฟต์แล้วก็ปิดกดลิฟต์ขึ้นไปโอ้กดทุกชั้นเลยครับจอดทุกชั้น รอลิฟต์ หวังที่จะขึ้นไปห้องของยอดรักและลิฟต์ก็เปิดทันทีอยู่หน้าประตู
ถึงแล้ว
เปิดชั้นที่หนึ่ง เปิดชั้นที่สองสามชั้นที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โหเป็นสิบสิบชั้น ถึงพอดีครับ และเขาก็รอ
ยอดรัก
เปลี่ยนฉลาก
นี่ไม่ใช่โลง โอ้นอน
ห่มผ้าห่มผ้า
อ๋อ
หาฉลาก เรือ
จะกัดคอเขาแล้ว
ได้
ไปแล้ว
ปีฉลากอยู่ไม่ได้ไปทันทีครับเฮ้ยเชื่อ
เฮ้ย ปิดประตูให้กูด้วย
ตายแล้ว แล้วเปิดตั้ง10 กว่าชั้นนะปิดยังไงทีเนี้ย
เดี๋ยวยุงเข้า
ต้องย้อนกลับมาปิดประตู เอาแล้วครับชั้นที่หนึ่งปิด วับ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  ฮิ เปิดวับ เปิดวับกดลิฟต์ลิฟต์มาติ้งดองเข้าลิฟต์ปุ๊บลิฟต์ลงวุบปุ๊บชู ไปแล้วครับลิฟต์เปิดอยู่ไม่ได้แล้วก็สะดุ้งตื่นทันทีเจ้ายอดรัก เลือพึงลำพันธ์
ฝันว่าแดร็กคิวล่า มากัดมือ
โอ้โหฝันแม่นซะด้วย เลยไม่แน่ใจครับเปิดฉลากดูก่อนเพื่อความแน่ใจและแล้วก็เจอเขาว่าผัวเราเอาละครับทีนี้ อยู่ไม่ได้ผัวงอกทำไง ไปแล้วครับ กระวนกระวายใจ ทำอะไร โอ้โหเป็นไงครับ เอาอะไรเข้ามาสะพายแล้วเข้ามา เฮ้ยแล้วเขาก็ปึ้ง โอ้ ใช้ล่มกระโดดลงมาโอ้โหไปลอยลอยลอยตัวลงไปโอ้โหเป็นไงครับไปแล้วครับที่ยอดรัก